ตกสิสิมาตกปลาไหลใหญ่ดีว่า มาตกปลาไหลใหญ่
มันตกมันตกปลาไหลไงแต่ว่าต้องตกปลากระดี่ก่อน
เฮาเฮาเฮา เฮาเฮาสิหาเหยื่ออีกเทื่อนึง
เอออันนี้ต้องเอาตกปลากระดี่เอามาเฮ็ดเหี้ยปลาไหลอีกทีนึง
อันอันนี้ลูกหมุนนี่มันมี ไอ้นี่จั่งใดนี่หน้าที่ของมัน
นี่บ่ ถ้าเขาบ่ใส่ลูกหมุนปลาไหลหรือว่าปลากระดี่หรือว่าปลาบ่ตกชนิดมันสิพันสายเอ็นหย่อ
ย่อ
เออมันหย่อ
มันมันสิขาดง่าย
มันจะขาดไง
เออ
อันนี้ฮะเทียตกไปปลากระดี่นี่ฮะเทียปลากระดี่บ่กินได้ฮะเทียมีปลาใหญ่มากินก็มีฮะเทีย
แม่นบ่แบบฟุกฟุกไป
เออ เออฟุกเคยได้อยู่นั่นนะ
เรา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 สิเอาทุ่น ทุ่นนี่กับเหยื่อนี่มันห่างกันปานใดฮอดพื้น
อยู่ก็อยู่ก็ วัดเอามึงน้ำอยู่นี่ดอกกาเอาด้วยสายตา เพราะว่าคิดว่าอยู่หม้องนี้น้ำบ่ลึกปานใดก็ใช้ ประมาณ บ่ถึงเมตรดอกอยู่แถวนี้บ่ถึงเมตร ประมาณส่ำนี้แหละ
ทุ่นมันสิหยุดเองแม่นบ่ อ๋อนี่ ดำๆนี่
นั่นล่ะ
อ๋อนี่หยุดไว้เลย
เออวันนี้สิ ทำการ หาเหยื่อปลาไหล หรือหรือตกปลากระดี่ก่อน
เดี๋ยวหาปลา หาปลากระดี่ปลาเข็งมาแล่ไปล่อปลาไหลใหญ่อีกเที่ยหนึ่ง
หลังจากตกสิได้เต่าด้วยนี่
ก็ได้ขึ้นมาแล้ว มือแนวสิกิน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอาเบิ่งว่าสิได้ปลาไหลบ่ได้ปลาไหล เดี๋ยวถ้ารุ่นเอา
เอาออกเลยเอาเปิดไว้เลย
ใส่ใส่ใส่เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดได้ปลากระดี่มาแล้ว
นี่แล้วเอาแตะเนื้อมันนี่แล้ว นี่ก่อน
แล่ แล่ออกเลยแม่นบ่
เออแล้วแตะเนื้อมันสิ เกี่ยวจังซี่ละบ่ต้องใส่ขนมปังดอกอันนี้บ่ต้องใส่ขนมปังเขาเตียวปลาไหล
แม่นบ่เอาล่อเหยื่อซื่อ
เออ
บ่ได้ปลา
แต่ว่าเห็นเขาเจ้าว่ามันคือยังปลาไอ้หยังก่อ ปลาไอ้ งูเห่าบอลแม่ตัวเหงาแม่
งูเห่าบอล
เออคือหัวคือปลาควาว่าซั่นว่าบ้านเฮาว่า
เดี๋ยวคันคัน
แต่ว่า
คันคิดบ่ออก
เบิ่งอยู่ในเน็ตเขาเจ้าว่าเป็นปลาไหลญี่ปุ่นเด้
คันคิดบ่ออกเดี๋ยวได้ขึ้นมาอาจสิรู้กัน
เออ
อันนี้เอาเอาเอาตะขางเนื้อมันจังซี่บ่หัวหัวบ่เอามันบ่
เออจังซี่ล่ะ เออ
ไป
แต่ว่าปลาไหลกินได้กลางคืนเด้กลางเว็นบ่กิน
แม่นบ่ โอ้คันนั้นตอนนี้ก็สิ
อันนี้ต้องตีไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็เมืดแล้ว
โอ้ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้ว
เอาเดี๋ยวจับทีละคนไปจับก่อนสองตัว
เสียบังผลงานอันนี้เฮา
จับตัวหน่อยก็ได้
ฮะเสียบัง
ฮะ
เสียอันผลงานปลากระดี่เฮา
นี่เพิ่นไปก็ดี
นี่เห็นบ่
โอ้ยให้ตอมจอกมา
เอาเอาขึ้นมาเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่ง
อ่างทีละคนตัวเฮานั่นอ่าง
นี่เห็นบ่อันเงี้ยได้ปลากระเดียมาปลากระดี่ให้เหี่ยวหั่น
โอ้ยก็บอกมาเนาะ มันนี่เขาจะจับ
โอ้ยใหญ่ๆกันเถิด โอ้แล่น
เอาเดี๋ยวเราถ่ายรูปนี้ก่อน ต้องจับตัวหน่อย ปลาไหลปีศาจ
เออถ่ายแล้ว
ได้ไหม
ถ่าย
ถ่ายได้แล้วรูป
ถ่ายรูปนิ่ง
เอา เอาใส่ก่อน ตากโอ้